สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือน ธันวาคมนะคะ วันที่ 16 ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ที่เป็นประเด็นเป็นปัญหากันนะคะ ตอนนี้เราจะมาดูของราศีกุมนะคะ ขออนุญาตนะคะ ไพ่บอกกล่าวเรื่องราวของความรักของราศีกุมหน่อยนะ ราศีกุมนะคะ เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ ถึงวันที่ 14 มีนาคมนะคะธาตุลมกลางธาตุนะ มีดาวราหูเป็นดาวประจำราศีเกิดนะคะ เราจะมาดูดวงความรักของเขากันนะ ขอดูชาวกุมหน่อยนะคะ ขอดูชาวกุมหน่อยนะ ว่าตอนนี้ชาวกุมมีเรื่องราวเกิดขึ้นในใจเป็นแบบไหน ในใจของคุณนะคะ เป็นลักษณะยังไงขอพลังงานของชาวกุมหน่อยนะ ไพ่นี้เป็นไพ่โดยรวมนะคะ ไม่ได้ระบุของใครคนใดคนหนึ่งนะ แล้วก็สลับตัวตนได้ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ มาชาวกุมดูคุณหน่อยสิ2 เหรียญนะคะ King of Cup 7 <laughs> 7 เหรียญนะคะ 7 เหรียญ The Chariot The Star นะคะ มาทีนี้ขอดูคนรักของคุณกุมหน่อยนะ ว่าคนรักของคุณกุมตอนนี้เป็นยังไงมั่ง ขอดูหน่อยนะคะ คนรักของคุณกุม ขอดูหน่อยนะคะ Knight of Pentacles 10 เหรียญ 6 ไม้ Judgment 5 ถ้วยนะคะ มาดูเรื่องราวอดีตของคุณทั้งคู่กันหน่อย อดีตนะคะ อดีตของคนทั้งคู่กันนะจ๊ะ เป็นแบบไหนอยู่ยังไงอะไรกัน เป็นประเด็นเป็นปัญหากันเนี่ยก่อนหน้านี้คือยังไง ขอดูหน่อยนะคะ10 ไม้จ้า 7 ดาบ ทำอะไรกันมีแผนการวิธีการ Nine Cup นะคะ Queen of Wands และ Emperor นะคะ นะคะ มุมใครมุมมันกันเลยทีเดียว มาทีนี้เรามาดูกันก่อนนะ เรื่องราวของคุณกุมนะคะ คุณกุมมีความรู้สึกว่าณเวลานี้นะจ๊ะ ตัวของคุณกุมเองนะคะ นั่งนั่งนั่งนิ่งๆ พิจารณาในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัญหาที่ประเด็นนะ เป็นปัญหาที่เป็นประเด็นกันเนี่ย คุณบอกว่าคุณนั่งนิ่งๆในที่ของตัวเองและ พิจารณาไตร่ตรอง แล้วก็คิดว่า ยังไง ยังไง ฉันคงจะต้องเดินทางไปหาเธออีก ยังไงก็ต้องได้วนกันกลับมาหากันอีกสักครั้งอยู่ดีล่ะค่ะยังไงก็ต้องวนนะคะไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรก็ช่างนะสถานการณ์เนี้ยความคิดไตร่ตรองในเรื่องราวในปัญหาที่เป็นประเด็นกันนะคะมีเรื่องราวเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็จริงแต่ว่าคุณกุมบอกว่า เธอก็ยังเป็นดวงใจของฉันเธอยังเป็นคนที่ฉันมองและเธอเป็นคนที่ดูดีสำหรับฉันฉันก็จะต้องกลับไปหาเธออยู่ดีนั่นแหละกุมจะบอกว่านะคะ คุณกุมนะคะจะบอกคนรักสไตล์เนี้ยเป็นลักษณะในความรู้สึกของคุณกุมอะนะคะคุณกุมจะประมาณว่ายังไงยังไงก็คิดอยู่แล้วในใจตัวเองว่ายังไงฉันก็ต้องวนกลับไปหาเธออยู่ดีแหละเธอเป็นดวงใจของฉันเธอเป็นเดอะสตาร์สำหรับฉันนะคะยังไงก็เดินทางไปหาอยู่ดีแหละนะมีเกณฑ์การเดินทางไปหาอีกนะคะในความรู้สึกก่อนหน้านี้เราไม่รู้ว่าคุณกุมไปหรือยังนะคะแต่ไพ่มันมีการไปแล้วการพักยกแล้วก็ไปอยู่เงี้ยค่ะรักๆเลิกๆนะคะติดต่อกันแล้วก็พักเบรกแล้วก็ติดต่อกันอยู่อย่างนี้นะคะอยู่เสมอๆในเรื่องราวของคุณกุมนะคะ อาจจะสลับกันได้นะคะไพ่ระหว่างคุณกับคนรักนะมีเกณฑ์การสลับกันได้นะคะฉะนั้นนะคะเอาไปสลับกันเองเนาะเพราะว่าใครมาหรือใครไปหรือใครอยู่นะคะเป็นลักษณะนั้นนะคะนี่เรื่องราวของคุณกุมประมาณนี้นะคะ ทีนี้คนรักของคุณกุมนะคนรักของคุณกุมก็รอฟังข่าวสารเช่นกันนะคะรอฟังข่าวสารรอที่คุณจะมาหาฉัน ฉันเสียใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เป็นประเด็นเป็นปัญหาฉันก็เสียใจอันนี้คนรักนะประมาณนั้นฉันก็เสียใจในเรื่องราวนะคะเขาเกิดความรู้สึกเสียใจเสียใจในเรื่องที่เป็นประเด็นเป็นปัญหาก็รอฟังข่าวสารรอฟังคำพูดจากกุมเหมือนกันนะคะรอฟังเรื่องราวที่มันเป็นประเด็นเป็นปัญหามันจบลงไปเนี่ยรอฟังว่ามันจะมีการฟื้นกลับขึ้นมาใหม่อีกไหมในเรื่องของความรู้สึกนะคะที่เป็นประเด็นเป็นปัญหากันนะคะเขาก็รอฟังอยู่เขารอให้คุณกุมไปหาอยู่นะคะตัวเขาเองอาจจะโฟกัสเรื่องการทำงานนะคะเรื่องราวของการเงินการหาเงินเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกว่าตอนนี้เขาได้เงินนะคะทำกิจการทำงานหรือเขามีความสุขค่อนข้างจะมีความสุขในเรื่องราวของการหาเงินของเขานะเขาอาจจะทำธุรกิจการงานได้เงินได้ทองค่อนข้างที่จะดีนะคะในมุมของเขานะประมาณนั้น นะคะอดีตที่ผ่านมาคุณทั้งคู่อาจจะมีเรื่องราวของการแบกรับปัญหาค่อนข้างที่จะหนักที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยในเรื่องราวนะคะอาจจะมีเกณฑ์การไปหากันมาแล้วเพราะไพ่ของ Knight of Cup ขึ้นหรือถ้ายังไม่ไปก็จะได้ไปนะคะจะมีเกณฑ์การไปหากันเกิดขึ้นนะคะอาจจะต้องมีแผนการวิธีการเพื่อที่จะให้ไปหากันในอดีตที่ผ่านมามีเรื่องราวของการอาจจะทำเหมือนเขาเรียกว่ามีแผนการวิธีการนะคะในเรื่องราวของการไปหากันอาจจะไปมาแล้วเป็นบางคู่บางคู่ก็อาจจะยังไม่ได้ไปมานะคะคำว่าไปนี่คือไปหาทั้งตัวก็ได้หรือจะไปทางโซเชียลพูดคุยกันติดต่อกันกลับไปก็ได้นะคะมันเป็นการกลับในลักษณะนั้นอาจจะไปมอบสิ่งดีๆให้กันนะคะในความรู้สึกนะคะ ในเรื่องราวของคุณทั้งคู่นะคะต่างฝ่ายต่างก็มีความคิดในมุมมองของแต่ละคู่ต่างฝ่ายต้องมีอีโก้ต่างฝ่ายต่างก็มีความคิดที่อยู่ในมาตรของใครของมันในมุมของแต่ละคน คนหนึ่งก็อีโก้เยอะๆนะคะอีกคนก็มีความมาดมั่นคิดไตร่ตรองนะคะว่าฉันจะทำยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นประมาณนั้นนะคะทีนี้ขอดูคุณกุมหน่อยนะ ถ้าคุณกุมนะคะบอกกล่าวคนรักได้ ตัวของคุณกุมเองจะบอกกล่าวคนรักยังไงนะคะถ้าบอกได้ถ้าพูดได้นะคะคุณกุมถ้าคุณกุมบอกคนรักได้คุณกุมจะพูดว่าอะไรขอพลังงานของคุณกุมหน่อยนะขอดูหน่อยนะคะกุมจ้า <laughs> นะคะ The Lover The Lover <laughs> นะคะน่ารัก The Hermit <laughs> นะ Eight of Cups นะคะ8ดาบ2ถ้วยเนี่ย <laughs> นะคะคุณกุมขา นะคะคุณกุมนะคุณกุมบอกคนรักได้คุณจะบอกว่า ความรักที่ฉันมีให้เธอฉันก็รักเธอนั่นแหละฉันก็รักฉันก็อยากเริ่มต้นกับเธอนะ แต่ความรักของเรามันมีปัญหามันมีอุปสรรคมันเป็นความรักที่มันเลือกไม่ได้จริงๆไม่รู้จะเลือกยังไงไม่รู้จะทำยังไงเป็นความรักที่เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้เขาเรียกว่ารักก็ไม่ได้ค่ะเลิกก็ไม่ได้ประมาณนั้น แต่มันเป็นความรักไงก็มันรักอะ รักอะฉันรักเธอน่ะฉันรักเธอฉันปรารถนาเธอ ฉันอยากจะมีเรื่องราวเหล่านั้นกับเธอด้วยซ้ำไปแต่ฉันทำไม่ได้ฉันจึงเลือกนั่งนิ่งๆอยู่ในที่ของฉันบางครั้งฉันต้องนั่งเงียบๆนิ่งๆในมุมสงบมากมากบางทีเงียบเหมือนฤาษีจำศีลนะคะคุณขานะคะฤาษีจำศีลพระนักพจน์นักบวชถือเงียบยังไงก็เงียบอย่างนั้นนะคะบางครั้งเงียบเงียบจริงๆนะคะแต่บางครั้งบางสถานการณ์คือมันไม่ไหวจริงๆฉันคิดถึงฉันรัก ฉันรักฉันปรารถนาในเรื่องราว18บวกด้วยนะคะจึงทำให้บางครั้งฉันทรมานมากที่จะคิดถึงที่อยากจะไปหาเธอแต่ฉันไม่สามารถบางครั้งฉันไม่สามารถไปได้นะคะเรื่องราวของเราเหมือนมันเดินไปไม่ได้อะเหมือนกับว่าเรื่องราวของคุณสองคนอาจจะมีเรื่องราวของการสะดุดไอ้สะดุดที่ว่าเนี่ยคงสะดุดเพราะว่าไม่สามารถมารักกันได้ก็ได้นะ ในเรื่องราวนะคะรักกันไม่ได้แต่ก็มารักกันอะแต่มันเป็นไปในเรื่องราวของความรักไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเป็นรักที่ไม่ได้ถูกเลือกนะคะรักที่มันเป็นเรื่องราวของการที่ไม่สามารถที่จะมีเรื่องราวการครองรักกันได้แต่รักกันแบบ ปรารถนาในเรื่องราวของ18บวกด้วยนะคะคุณทั้งสองรักกันนะจ๊ะคุณกุมกับคนรักของคุณคุณกุมไม่ต้องปฏิเสธหมอนะจ๊ะ <laughs> คุณกุมรักคนรักนะจ๊ะนะจ๊ะโอเคไหมบางคู่บางกรณีนะคะอย่าไปซีเรียสนะหมอก็อ่านตามหน้าไพ่ไปนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าคนรักของคุณกุมนะคะคนรักของคุณกุมถ้าบอกได้คนรักของคุณกุมจะบอกว่าอะไร มาดูซิมาดูใจคนรักของคุณกุมนะคะถ้าคุณบอกคุณกุมได้คุณจะบอกว่าอะไรอ้าวไพ่หมอร่วงกระจัดกระจายไปทั่วไปหมดเลยเอาใหม่ นะคะพลังงาน ของคนรักคุณกุมนะถ้าบอกได้ จะบอกว่าอะไร เวลาสับไพ่เสียงก้องแก้งก้องแก้งเสียงอะไรเสียงกำไลแขนหมอเองค่ะ <laughs> มันก็เลยก้องแก้งก้องแก้งขอดูพลังงานของคนรักคุณกุมหน่อยนะ บอกได้จะบอกว่าอะไรมาแล้วมาแล้ว The Hangman ค่ะ The Devil อ้าว King of Swords Knight King of Swords Page of Cup นะคะQueen of Cup นะ เขาบอกว่าคนรักของคุณกุมนะบอกได้จะบอกว่า ฉันก็เป็นพอกันกับเธอนั่นแหละนะคะ ฉันก็ปรารถนาในเรื่องราวของความรักที่มันมีไอ้18บวกเหมือนกันนะคะก็เอาตรงๆนั่นแหละก็รักการปรารถนาในเรื่องราวตรงนั้นด้วยกันเหมือนกันทั้งคู่นะคะในเรื่องราวของ ความรักความปรารถนาความอยากจะอยู่ด้วยกันอยากอะไรกันอยาก มีความรู้สึกดีๆด้วยกันในมุมนั้นแหละนะคะนะคะแต่ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน ฉันก็รักแต่ฉันไม่สามารถทำอะไรได้ฉันต้องอยู่กับที่ นะคะรู้สึกว่าคนรักของคุณกุมนะบางคู่บางคนบางกรณีเท่านั้นนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะคะบางคนนะอาจจะโดนเรื่องราวอะไรสักอย่างที่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ เข้าไปกระแทกจึ๊กนะคะแล้วให้คุณพิจารณาตัวเองได้นะถ้าผิดปกตินะคะไปหาน้ำมูกน้ำมนต์กินซะนะจ๊ะ นะคะมีเรื่องราวของความอะไรที่มันมืดครึ้มในเรื่องราวตรงนั้นด้วยนะคะเพราะว่าคำว่า18บวกเนี่ยบวกกับกามอารมณ์นะคะบางคนบางกรณีอาจจะมีโดนเรื่องราวอะไรสักอย่างเกิดขึ้นนะคะดูที่ตัวเองด้วยนะถ้าผิดปกติก็นะคะแต่ด้วยความที่ว่าหมอไม่ได้ว่าใครนะคะมันเป็นพลังงานของไพ่เราอ่านตามพลังงานนะจ๊ะใครมีอะไรก็นะคะถ้าไม่ได้โดนก็อาจจะไปทำเขาก็ได้นะคะคนรักของคุณกุมนะถ้าไม่ได้ทำถ้าไม่โดนเขาทำก็อาจจะไปทำเขาก็ได้นะนะเป็นบางคนนะคะไม่ได้ว่าทุกคนนะจ๊ะอ่านแล้วพิจารณากันด้วยนั้นๆนะ นะคะด้วยความที่ว่าหมอเห็นไพ่หมอก็อ่านตามไพ่นะคะบางคนก็โดนจริงๆแหละนะคะบางคนก็ไม่ได้โดนอะไรอาจจะมีความผูกพันในเรื่องราวของความรักที่มีต่อการบ่วงกรรมพิศวาสในเรื่องราวของตั้งแต่อดีตชาติผูกพันกันมามันอ่านได้หลายๆกรณีนะคะพิจารณากันอีกทีคนรักของคุณกุมบอกว่าฉันก็มีความผูกพันในเรื่องราวเหล่านั้นฉันก็คิดถึงฉันก็รักแต่ฉันทนเอา นะคะฉันตั้งกำแพงไว้ในใจฉันสูงริบลิ่วเลยกำแพงเมืองจีนยังสู้กำแพงคุณไม่ไหวนะคะคนรักของคุณกุมตั้งกำแพงสูงมากๆรักแต่ก็ทนนะคะฉันพยายามเก็บกอดความรู้สึกของฉันไว้ในจุดนี้นะคะพยายามอดทนเอาคิดถึงก็ทนเอาประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ขอดูคุณทั้งสองหน่อยนะคะว่า <laughs> อนาคตของคุณทั้งคู่นะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหนวันที่16ถึงวันที่31ธันวาคมนะจ๊ะดูซิจะเป็นไปในทิศทางไหนขอดูหน่อยนะคุณทั้งคู่จะไปในทิศทางไหนในวันข้างหน้าคะ ขอดูหน่อยนะ ไปในทิศทางไหนเอ่ย The World 5ไม้ทะเลาะอะไรกันอีก นะคะ7ไม้ The Sun 10ดาบอ้าว ซะงั้น <laughs> อนาคตของคุณนะคะในเรื่องราวของความรักความปรารถนากันและกันเนี่ยนะคะระวังจะมีเรื่องราวการทะเลาะเบาะแว้งกันอีกด้วยความพยายามที่จะมาหากันพอมาหากันเสร็จแล้วก็มีความพยายามที่จะเขาเรียกว่าพยายามที่จะเข้าหากันนะคะแต่มันก็มีเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นอีกนะคะอยากจะมีความสุขแต่ไอ้ความสุขมันปนไปด้วยเรื่องราวของความทะเลาะแล้วก็ความเจ็บปวดในใจอีกฉะนั้นการที่คุณสองคนจะเข้าไปหากันจะรักกันที่จะพยายามไปหากันเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องราวของการทะเลาะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มาเจ็บปวดกันอีกในอีกครั้งหนึ่งนะคะรักๆเลิกๆดีๆสุขๆทุกๆอย่างเงี้ยคุณทั้งคู่นะคะฉะนั้นแล้วไปดูกันอีกทีนะว่ามันเรื่องราวเป็นประมาณไหนนะคะอันนี้เป็นไพ่โดยรวมของราศีกุมนะ1 16ค่ะหมอก็ชอบผิดชอบถูกอยู่ประจำ16นะคะถึง31เดือนธันวาคมนะจ๊ะเป็นคลิปสุดท้ายของปี64กันแล้วนะเป็น พลังงานประมาณนี้นะคะถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะสงสัยอะไรยังไงนะคะทักมาดูดวงส่วนตัวกันได้นะคะที่เบอร์โทรไลน์นะ 0884531019 ค่ะ แอดเข้าไปในไลน์นะคะแล้วเป็นไลน์เบอร์โทรนะคะแอดมาที่เบอร์โทร 0884531019 ถ้าใครจดไม่ทันนะคะให้ลงไปดูที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะจะเขียนไว้ข้างล่างให้นะแล้วก็ ถ้าใครนะคะต้องการให้คนรักกลับมารักคุณเหมือนเดิมหรืออยากให้เขาคือติดต่อไม่ได้ไม่รู้จะเอาคนรักกลับมายังไงนะคะทักมาหาหมอเดี๋ยวหมอพาคนรักคุณกลับมาให้นะคะถ้าใครต้องการนะคะอยากระบายความในใจที่มันอัดอั้นไม่รู้จะอัดอั้นไม่รู้จะระบายอะไรยังไงกับใครนะคะหมอเป็นศิลานีให้คุณพร้อมรับคำ เขาเรียกว่าให้คำแนะนำนะคะให้คุณด้วยนะแล้วก็ถ้าใครคนไหนอยากลืมคนรักเก่านะคะมันลืมไม่ได้สักทีนะคะทำยังไงก็ลืมไม่ได้ติดต่อมาหาหมอนะคะหมอจะมี คำอธิษฐานในเรื่องราวของคนรักเก่าให้นะคะมันก็บางคนก็เดือนนึงก็คลายออกแล้วลืมได้บางคนก็3เดือน5เดือนแล้วแต่ความผูกพันของคุณนะแต่ละคนมีไม่เหมือนกันนะคะ หมอเปิดดูดวงตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาทุกวันนะคะยกเว้นวันพระนะแล้วก็ ถ้าใครต้องการนะคะทักมาด่วนๆส่วนมากก็ได้ดูกันทุกคนนะคะเพราะหมอจะเคลียร์คิวตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะพยายามเคลียร์ออกให้หมดค่าครูในการดูดวงนะคะไม่แพงไม่แพงนะคะช่วงโควิดหมอลดให้นะคะไม่แพงจ้ะราคาเพียงแค่299 บาทในการดูดวงนะคะคุณมีเวลาดูดวงทั้งหมด50นาทีนะคะแล้วก็ ถ้าใครต้องการนะคะทักคิวมานะคะทักคิวจองคิวมาแล้วก็ขอความกรุณานะคะทักคิวแล้วก็ช่วยโอนค่าครูพร้อมเพราะบางคนทักไว้จองไว้พอถึงเวลาไม่ดูซะงั้นนะคะมันทำให้คิวของหมอเสียตรงนั้นนะคะฉะนั้นถ้าคนไหนทักแล้วก็โอนค่าคิวพร้อมนะคะโอนจองคิวไว้เนาะ แล้วทีนี้ถึงเวลาหมอก็จะทักกลับไปนะคะไปพูดไปคุยกันในเรื่องราวของดวงของคุณแต่ละคนนะคะ ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอทั้งคนเก่าและคนใหม่หมอต้องขอบคุณมากๆจากใจจริงๆนะคะหมออาจจะไม่ได้เข้าไปตอบนะเพราะคิวดวงเยอะมากหมอเข้าไปอ่าน คือยิ้มทุกครั้งที่เข้าไปอ่านเห็นคอมเมนต์อะไรก็ช่างหมอฟังหมออ่านแล้วหมอก็มีความสุขนั่นคือทุกคนเป็นกำลังใจให้กับหมอด้วยการที่คอมเมนต์มานะคะกดไลค์กดแชร์ให้หมอยอดการติดตามเพิ่มขึ้นหมอก็ยิ้มทุกครั้งที่เข้าไปดูนะคะมียอดติดตามเพิ่มขึ้นหมอก็ขอบคุณมากๆจากใจจริงๆนะคะหมอจะพยายามทำคลิปดีๆให้กับทุกๆท่านได้ดูเป็น guideline เป็นดวงโดยรวมนะคะเป็น guideline ให้กับทุกท่านแต่ถ้าคนไหนสนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมานะคะค่าครูไม่แพงหรอกค่ะถูกๆในราคาที่ สบายกระเป๋านะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือทุกคนด้วยนะคะเพราะหมอไม่ได้ไปเน้นเรื่องราคานั้นนะคะแค่ก็อยากจะช่วยทุกคนนะคะจึงในราคาแค่นี้นะคะเป็นกันเองมากๆขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่ติดตามขอบคุณยอดไลค์ยอดแชร์นะคะคอมเมนต์ทุกๆคนขอบคุณมากๆจากใจหมอเพ็ญนะคะสวัสดีค่ะ